สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม
พี่มานะมาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นในปีที่มีน้ำท่วมใหญ่เมื่อปีห้าสี่ครับ เกี่ยวกับหมู่บ้านที่พี่มานะเนี่ยได้ไปซื้อมาแต่กลับไม่มีคนอยู่เลยสักหลังแล้วเรื่องต่างๆก็เริ่มขึ้นหลังจากนั้นครับ พี่มานะมาพร้อมกับเรื่องของเพื่อนบ้านคนใหม่ มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่เจ็ดกับสายของพี่มานะกันเลยครับสวัสดีครับพี่มานะครับ
สวัสดีครับพี่แจ๊คสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน
ครับผมเราไม่ได้คุยกันมานี่นานขนาดไหนแล้วเนี่ยพี่
ครับ เดือนสองเดือนได้นะ
ประมาณเดือนสองเดือน
ใช่
อ่า
ล่าสุดก็ อะไรนะสถานีผีดุนะ
สถานีผีดุถูกต้อง
ใช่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 ครับผม
เออนะครับครั้งนี้เนี่ยพี่มานะ
ครับ ครับ
แวะเวียนมาเล่าเรื่องใน The Ghost Radio อีกหนึ่งเรื่องนะครับมาพร้อมกับเรื่องที่ย้อนกลับไปเมื่อปีห้าสี่
ครับผม
น้ำท่วมใหญ่แทบจะทั่วทั้งประเทศ
<laughs> ใช่ครับใช่
เออ
หมู่บ้านผมก็โดนไปด้วยเพราะว่าอยู่ฝั่งธนครับผม
โอ้โห ทั่วหน้าเลยตอนนั้น
ครับผมต้นหน้าเลย
เออนะครับเรื่องนี้เป็นยังไงครับเรื่องของเพื่อนบ้านคนใหม่ครับพี่มานะครับ
อ่าครับเอ่อเรื่องนี้ก็อย่างที่ว่าถ้าหากยังจำกันได้นะตอนปีห้าสี่ที่มีน้ำท่วมเนี่ยก่อนหน้าก่อนหน้านั้นน่ะ
ครับ
ผมซื้อบ้านในหมู่บ้านแห่งเนี้ย
ครับ
ก่อนน้ำท่วมประมาณสามถึงสี่ปีอืมใช่ประมาณสามถึงสี่ปีหรือประมาณนี้แหละครับผมอยู่ฝั่งธน
ครับ
หมู่บ้านนี้ก็ท่วมด้วย มันก็เอ่อมีประมาณทั้งหมดสี่สิบหลังคาเรือน
ครับ
แล้วคราวนี้มันก็อีท่าไหนไม่รู้ทำไม่เสร็จก็เหลือเหลือแค่ประมาณยี่สิบ
อืม
คนก็จองกันเต็มนะ แต่คราวนี้พอหลังน้ำท่วมปั๊บก็ยกเลิกการจองกันหมด
อืม
ทำให้หมู่บ้านที่ผมอยู่จนถึงทุกวันเนี้ยที่ผมนั่งอยู่ในบ้านหมู่บ้านเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
ครับ
มีไม่ถึงสิบหลัง
อืม
จากทั้งหมดประมาณยี่สิบยี่สิบหลังเนี่ยมันก็จะมีโล่งๆบ้างอะไรบ้างแล้วก็หลอ
อุ้ย ครึ่งครึ่ง ครึ่งครึ่งเลยนะครับ
ใช่ครับผม
อืมอืม
หลอกันเลยอ่ะพอเดินถ้าเดินเข้าไปเนี่ยก็อืม มีช่วงนี้แล้วก็หายไปหย่อมหนึ่งหายไปล้าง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 แล้วก็อีกหย่อมหนึ่ง
ครับ ครับ
ขายก็ขายไม่ออก
อืม
นะแล้วผมเนี่ยอยู่บ้านหลังที่สอง
ครับ
ก็เอ่อเป็นแปลงที่สองจากปากทางเข้ามา
ครับ
นะ ข้างบ้านผมด้านซ้ายเป็นแปลงที่สาม
อืม
ร้างมานานแล้ว ร้างมาหลายปีเลย นับจากน้ำท่วมก็ไม่มีใครมาดูบ้านแปลงนี้เลยจนกระทั่ง
ครับ
วันหนึ่งอ่ะมันก็มีคุณอาท่านหนึ่งอายุก็ประมาณเจ็ดสิบแล้วล่ะมาดูบ้านหลังนี้
อืม
แล้วแกก็เข้ามาทักทักผมก่อนเลยนะทักผมกับแฟนก่อนเลยบอกว่ามาดูบ้านให้ลูกสาวคนโต
ครับ อ่า
โอเคอัธยาศัยดีมากน่ารักมาก
ครับ
วันไหนเห็นแกมาดูมาซ่อมแซมบ้านก็เข้าไปบอกมีอะไรให้ช่วยเหลือไหมคะก็เข้าไปคุยกันทำความรู้จักเป็นเพื่อนกัน
ครับ
บางวันลูกสาวก็ตามพ่อมาด้วยคุยไปคุยมาคุยไปคุยมาก็เลยรู้ว่า ครอบครัวเนี้ยมีลูกสี่คนไล่มาเลยครับลูกสาวสามลูกชายคนสุดท้องหนึ่งคน
ครับ
แล้วคนที่จะมาอยู่ก็คือลูกสาวคนโต
อืม
แกชื่อคุณปลา
ครับ
คุณปลาก็ถามผมว่าที่เนี่ยมีอะไรแปลกๆไหมคะ
อืม
เราก็ตอบว่าอ๋อไม่มีครับที่นี่เงียบสงบดีบอกได้เลยเงียบสงบมากเราก็ไม่เอะใจอะไรหรอกนะ
อืม
เราก็คิดว่าคงจะเป็นแบบแหมสมัยนี้จะซื้อบ้านก็ต้องถามเรื่องนี้กันเป็นหลักละมั้ง <laughs> อะไรประมาณนี้
ครับ
นะเราก็พอมาเป็นเพื่อนบ้านกันคุยกันทานข้าวกันสนิทกัน เวลาก็ผ่านไปเป็นหลักเดือนหลักปี
ครับ
เราสังเกตเห็นตลอดแหละว่า มีรถเข้าออกบ้านเนี้ย อ่าเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าโอเคเราก็ไม่ได้เอะใจอะไร
อืม
ติดใจเรื่องเดียว คุณอาพ่อแกไปไหน
ครับ
เห็นบางครั้งลงจากรถมาก็อ้าว มีแต่คุณแม่มีแต่พี่เขตซึ่งเป็นลูกเขยซึ่งเป็นแฟนคุณปลาเขา
อา อา
เอ๊ะไปไหนทำไมไม่เห็นเลยนะอะไรนะ คราวนี้ก็เลยไปนั่งทานข้าวกันอะไรกันก็เลยรับทราบว่าพ่อแกเสียไปแล้วสี่เดือน
อา
อืมเสียไปแต่บ้านนี้เขาไม่อยากรบกวนก็เลยจัดงานกันเงียบๆอีกทั้งก่อนหน้าที่คุณพ่อจะเสีย
ครับ ครับ อา
น้องชายคนสุดท้องแกก็เสียไปอีก
อา
คือน้องชายคนสุดท้องเสียไปก่อนเป็นโรคเกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับครับ
เนี่ยที่ที่ปอดนี่แหละ
อืม
อยู่ ไอ ซี ยู หลายเดือน พอลูกชายเสียอีกไม่กี่เดือนคุณพ่อก็เสียตาม
อืมอืม
ไอ้ผมคิดว่าก็เป็นเรื่องธรรมดาว่าอ๋อแหมมันก็คนเราก็คงจะมีการเสียกันได้อะไรได้
อืม ครับ ครับ
พอไปทานข้าวที่บ้านล่าสุดเนี่ย พอไวน์เข้าปากแอลกอฮอล์เข้าออกฤทธิ์อะไรประมาณนี้แกก็อ่าอะไรก็เริ่มระบายแล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
มันเกิดมรสุมอะไรที่บ้านของแก
อืม อา
บ้านของคุณปลา
ครับ
ก่อนหน้าเนี้ย เป็นโรงงาน
อืม
คุณพ่อที่เสียไปเนี่ย เป็นคนก่อตั้งโรงงานนี้ขึ้นมาเป็นโรงงานทำเตาเผา
ครับ
ในสมัยที่พ่อกับแม่เริ่มต้นธุรกิจเนี้ยก็ซื้อโรงงานคือคือซื้อที่มาทำโรงงาน
ครับ
แล้วก็เป็นบ้านด้วย ก็มีลูกด้วยกันสี่คน
อืม
ก็อย่างที่ว่าไปพอมีเงินมีทองมีอะไรก็ส่งลูกๆไปเรียนต่อต่างประเทศบ้าง
ครับ
คุณปลาก็ไปเรียนโทที่อเมริกา
อืม
ส่วนลูกคนอื่นๆเนี่ยก็แยกย้ายไปเรียนกันตามที่ต่างๆ
ครับ
เรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ลูกสาวคนโตกลับมาจากต่างประเทศ
อืม
พอกลับมา ก็มาพักอยู่ในบ้านที่อยู่ในโรงงานเนี่ย
ครับ
อ่าแล้วคราวนี้ ตัวพี่ปลาเนี่ยเขารับดูดวง
อืม
แล้วก็พวกอ่ารับดูไพ่ยิปซีรับดูมานานแล้วครับตั้งแต่อยู่อเมริกาก็มีลูกค้ามีอะไร
ครับ
เวลาดูดวงเนี่ยนี่นี่อยู่เมืองไทยแล้วนะครับเวลาดูดวงเนี่ยก็ ดูให้แบบออนไลน์ดูผ่านวิดีโอคอลกันผ่านทาง
อืม อืม
พี ซี ผ่านนั่ง เวลาดูก็ต้องปิดไฟสลัวสลัวใช่ไหม
ครับ
ก็มีบรรยากาศนิดหนึ่ง คราวนี้ตอนอยู่บ้านมาที่บ้านหลังเนี้ย ในโรงงานเนี้ยมีอยู่ครั้งหนึ่ง
อืม
ขณะกำลังดูดวงกันอยู่
ครับ
จู่ๆหน้าของลูกค้าเนี่ย นิ่งไป
อืม
มันเหมือนกับว่าอินเทอร์เน็ตหลุดหรือยังไงอะไรเพราะหน้าแบบไม่ขยับเลย
อืม
คุณปาก็เรียกคุณลูกค้าคุณลูกค้าทำไมไม่ขยับ
ครับ
สักพักลูกค้าก็บอกว่าคุณปลา
เออ
อย่าหันไปนะ
เฮ้ย
คุณปลา ด้วยความที่แกเป็นคนไม่เชื่อเรื่องเนี้ยก็หันไป
ครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่แกเห็นเนี่ย มันคือคนที่ตัวสูงใหญ่เป็นเงาดำอ่ะอธิบายว่า
อา
เอ่อทุกท่านนึกถึงเป้าซ้อมยิงปืนอ่ะเป็นรูปคนอ่ะ
ครับ
ใหญ่ๆอ่ะ
อืม
สีดำอ่ะ
อืม
ยืนอยู่แต่ด้านซ้ายมือชิดกับแกเลย
ครับ
แล้วคราวนี้มันก็ไปปรากฏอยู่ในกล้องวิดีโอที่กำลังคอมันอยู่เขาก็เลยนิ่งแล้วก็มองนะนั่นอะไรอะไรประมาณลูกค้าเขาก็มอง
อืม
คุณปาแกก็พอเห็นหันไปแล้วเห็นอย่างนี้แกก็กรี๊ดไง
อืม
แล้วก็ตะโกนเรียกคุณพ่อก็ต้องมาดูว่าจะเกิดอะไรว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
แต่พ่อขึ้นมาวิ่งขึ้นมาก็ไม่เห็นร่างดำๆนั้น
อืม
เรื่อง แปลกๆอ่ะ คราวนี้มัน ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณปลาละ
ครับ
คนเดียวละ
ครับ
คนรอบๆตัวเริ่มอ่ะน้องสาวแกก็กลับมาบ้านนานๆก็กลับมาบ้านมานอนด้วย มานอนห้องเดียวกัน
อืม
น้องสาวแกก็กำลังจะเข้าไปอาบน้ำ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า อยู่ในห้องคนเดียวนะอยู่ในห้องคนเดียวก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ครับ
จู่ๆอ่ะ ตู้อ่ะ มันค่อยๆอ้า
อา
อ้าออกมามาทางที่มาทางที่ที่ที่น้องสาวแกกำลังยืนเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่
อา ครับ
ก็เลยหันไปดูแล้วก็อ่ะจะเดินไปปิด กรี๊ดเลยแกก็กรี๊ดสุดเสียงเลยแล้วก็วิ่งออกไปหาคุณปลาบอกว่า พี่ปลาพี่ปลา
อา
ในห้องอ่ะในในใครไม่รู้ว่ามันอยู่ในตู้เสื้อผ้า
ครับ
คือมันจ้องออกมาที่หนูอ่ะกำลังหนูกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่
อืม
คือมันเป็นเงาคนตัวดำๆอ่ะ เห็นเป็นหน้าคนอ่ะกำลังมองจ้องออกมา
ครับ
คือมันก็คุณปลาก็นึกว่าอ้าว นึกว่าแกคนเดียวที่เจอเรื่องนี้ก็เลยเล่าเรื่องของตัวเองให้ให้น้องสาวฟัง
อา
ก็เลยว่า เอ๊ะมัน มันเป็นเพราะเราหรือเปล่าที่เราไปเข้าเข้าไปเรียนรู้เรื่องพวก
อืม
การดูไพ่การดูโชคชะตาราศีอะไรเงี้ยแล้วไปขวางกรรมคนอื่น
อืม มีสิทธิ์
อ่า
อืม
แล้วสิ่งใช่สิ่งเหล่านี้ก็เลยตามมารังควานเราถึงนี่
ครับ
สองพี่น้องก็วิเคราะห์กันอย่างนี้
อืม
คราวนี้มันไม่ใช่แค่สองคนที่เห็นแหละ
ครับ
คนงานในที่ที่ทำงานในโรงงานเนี่ย
อืม
ก็เริ่มเห็นอะไรแปลกๆกันแล้ว
ครับ
คนงานที่เขาพักกันที่นี่กันเขาพักกันด้านหลัง บางครั้งก็ได้เริ่มได้ยินเสียงคนเดินบนหลังคาบ้างกลึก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 วิ่งตุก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 บนหลังคาบ้าง
อืมอืม ครับ
บางครั้งก็เห็นเหมือนมีคนยืนอยู่ตามซอกตู้บ้างอะไรบ้างซอกบันไดอะไรพวกนี้
ครับ
มีคนงานคนหนึ่ง
อืม
ชื่อว่าเข่ง
ครับ
คืนนั้นเป็นคืนเดือนหงาย เจ้าเข่งเนี่ย มันก็เห็นมีคนอ่ามีมีเงาคนยืนแอบแอบอยู่ในโรงงาน
ครับ
เจ้านี่ก็คิดว่าไม่รู้ไงก็คิดว่ามันขโมยหรือเปล่าก็เลยไปเอาไม้กวาดทำมะพร้าวจะวิ่งเข้าไปตี
อืม อืม
คือว่าเป็นขโมยก็คว้าไปแล้วก็วิ่งเข้าไป
ครับ
พอเข้าไปใกล้ๆเนี่ยไอ้ร่างเงาดำๆนั้นน่ะมันไม่หนีนะมันพุ่งย้อนกลับเข้ามาใส่หน้าแล้วก็ปึ้ง
อืม
แล้วก็หายไปเจ้าเข่งก็ล้มก้นจำเบ้าลงไปนอนกับพื้น
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยสายตาเจ้าเข่งเนี่ยก็เหลือบ เหลือบไปมองเห็นอะไรบางอย่างในพื้นที่ที่เป็นที่เป็นที่ทำงานของโรงงานเนี่ยใหญ่ๆสิ่งที่เห็นก็คือ
ครับ
คนหลายๆคนเป็นเงาคนหลายๆคนตัวดำๆ
อืม ครับ
ดำๆบ้างกระด่างดำๆกระด่างกระด่างแบบตามตัวก็มีรอยไหม้ซอมซ่อใส่เสื้อบ้างเปลือยกายบ้างอะไรบ้าง ยืนล้อมรอบเตาเผาอยู่
ครับ
หลายคนเลยเป็นมุงเลยนะเป็นมุงเยอะๆเลย
อืม
คือ มันมีเตาที่ต้องซ่อมแซมอยู่วางอยู่นั่นแหละครับ
ครับ
มันยืนอยู่มุงอยู่ คราวนี้เจ้าเข่งก็ ตกใจก็เลยเอาเรื่องเนี้ยวิ่งไปเล่าให้เพื่อนคนงานฟังที่เขากำลังนั่งกินข้าวกันอยู่
อืม ครับ
เพื่อนขาเพื่อนคนหนึ่งไม่เชื่อก็เลยไม่เชื่อ หลอกก็เปล่าก็เลยทะเลาะกัน
อืม
เจ้าเข่งก็เลยท้าไงอ่ะ ถ้ามึงไม่เชื่อนะแล้วมึงไปก้มมองลอดใต้หว่างขาสิไป
ครับ
อ่ะนี่ก็รับคำท้า ก็เดินไปกัน พอไปถึงปั๊บ ยืนหันหลังปั๊บแล้วก็ก้มปั๊บ
อืม อืม
ไม่รู้ว่าเมาหรือเปล่าด้วยแค่นั้นแหละ แหกปากร้องโวยวาย
ครับ
เขามาเล่าให้ฟังที่หลังเขาบอกว่าไงไหม พี่ เคยได้ยินคนที่เออเขาบอกหน้าซีดเป็นไก่ต้มมะ
อา
เขาบอกว่าเพิ่งเคยเห็นของจริงวันนั้นแหละ
ๆ ครับ
หลังจากนั้นก็คนเนี้ยคนที่เขาเขารับคำท้าเนี่ยก็นอนจับไข้ไปหลายวัน
อืม
คราวนี้เรื่องของเรื่องเรื่องนี้มันก็เลยกระจายกระจายกันไปให้กับพวกคนงานฟังคนงานฟังก็เลยเริ่มเข้าหูคุณพ่อแหละ
ครับ
คราวนี้ จุดเปลี่ยนในชีวิตของคุณปลาเนี่ย ที่ทำให้คุณปลาต้องมาซื้อบ้านใหม่เนี่ยก็เพราะว่า
อืม
คืนหนึ่ง แกนอนอยู่ในห้องของตัวเองในโรงงานเนี่ยห้องนั้นแหละแกนอนกับน้อง
ครับ
แกรู้สึกตัวขึ้นมากลางดึก
อืม
แกอยู่ในท่านอนหงายรู้สึกตัวขึ้นมาปั๊บก็อืมอยู่ในท่านอนหงาย
ครับ
แล้วมือขวาของแกยืนอ่าแกแกนอนอยู่ด้าน ขวาของเตียง
อืม
เพราะฉะนั้น ถ้ากลิ้งไปด้านขวาก็ตกแล้วถูกไหม มือขวาของแกในแขนขวาเนี่ย แกพาดออกไปข้างนอกนอกเตียง
ครับ ครับ
แล้วก็ยกขึ้นมานิดนึงเหมือนกับกำลังเอื้อมไปจับอะไรบางอย่างอยู่ทางขวามือ
อืมอืม
คุณปลาแกเล่าว่า พอแกรู้สึกตัวขึ้นมา แกรู้สึกว่ามันมีไอ้คนร่างดำๆนั่นน่ะ
ครับ
มันยืนอยู่ข้างๆเตียงคุณปลาเลย
อา
แล้วมือขวาของคุณปลาเนี่ยกำลังไปจับ อวัยวะบางอย่างของมันแล้วทำอะไรอยู่
อา
คุณปลาแกบอกว่าคือแกพยายามตั้งสติขึ้นมารู้สึกได้ชัดเลยว่าคือกำลังมือขวาของแกเนี่ยกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่กับ
อา
อวัยวะนั้น
ครับ
ของไอ้ของของไอ้เงาดำๆนั่นน่ะ
อา
พอพอแกตั้งสติได้เต็มร้อยใช่ไหมแกก็กลั้นใจแล้วก็ชักมือกลับมาแล้วก็
อา
น้องตื่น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 แล้วก็วิ่งกันไปหาพ่อกับแม่ไปห้องพ่อกับแม่ไปเล่าให้พ่อกับแม่ฟังว่า
ครับ อา
เมื่อกี้เจออะไรมา
ครับ
ก็เลยตัดสินใจแล้วไม่เอาแล้ว
อา
ไปนอนที่คอนโดน้องแล้วก็ตัดสินใจซื้อบ้านหลังข้างๆผมนี่แหละ
ครับ อืมอืม
พอแล้วพอคุณปลาย้ายมาบ้านหลังข้างๆย้ายมาบ้านหลังใหม่
ครับ
อย่างที่เล่าไปพอย้ายมาปั๊บเหตุการณ์ที่บ้านนั้นเหตุการณ์ที่โรงงานนั้นก็ยังมีอยู่
อืม ครับ
น้องชายคนเล็กก็เสีย
อืม
ไม่กี่เดือนคุณพ่อก็เสียตามอย่างที่ผมเล่าไป
ครับ
พอคุณพ่อแกเสีย ลูกๆก็มานั่งคุยกัน
อืม
ด้วยความคับข้องใจในความแบบ คลางแคลงใจอ่ะว่าเอ้ยทำไมมีแต่ผู้ชายอ่ะทำไมมีแต่ผู้ชายที่ไปอ่ะน้องชายทำไมต้องไปก่อนนึกออกไหมปกติมันไม่น่าเป็นอย่างนั้น
อืม ครับ
ทำไมน้องชายคนเล็กถึงเสีย แล้วพ่อก็เสียอีกผู้ชายผู้ชายเหลือแต่ผู้หญิงเนี่ยหมดเลย
อืม
แล้วผีก็มีผีในโรงงานอีกก็เลย สืบสาวราวเรื่องว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นไปคุยกับแม่
ครับ ครับ
ถามแม่เลย ว่าที่ดินผืนนี้มีที่มาอย่างไงหรือเปล่า
อืม
คือในส่วนของลูกอ่ะนะทุกท่าน ลูกเนี่ยพอเกิดมาปั๊บก็มีมีมีบ้านมีที่ดินตรงนี้เรียบร้อยแล้วไงพ่อแม่ซื้อมาอย่างไงไม่รู้หรอก
ครับ
แล้วคราวนี้ พอไปสืบในเรื่องเกี่ยวกับที่ดิน
อืมอืม
ก็เลยรู้กันว่า ที่ดินที่ตั้งโรงงานเนี่ยเป็นที่ดินของตาขวัญ
ครับ
ตาขวัญเป็นเจ้าของที่ในแถบนั้นหลายที่
อืม
ตาขวัญเป็นคนเล่นของ
ครับ
เป็นคน เอ่อเหมือนกับทำของทำอะไรด้วยเล่นทางคุณไสยด้วย
อืม
แล้วพ่อก็ไปได้ที่ดินนี้มา ไม่ได้ไปโกงเขาด้วยนะครับ
ครับ
ซื้อที่ดินนี้มาแบบชอบพอกันคือเขาไม่มีความแค้นต่อกันเลยสองคนเนี่ย พ่อกับตาขวัญเนี่ย พอพ่อซื้อที่ดินมาทำโรงงาน เจ้าของที่ดินที่ชื่อตาขวัญน่ะนะ
อืม
พอเห็นพ่อทำโรงงานแล้วรุ่งเรือง ตาขวัญเจ้าของที่ก็เลยพาลูกชายของตาขวัญเนี่ยมาหาพ่อเพื่อจะปรึกษาว่า จะทำธุรกิจอะไรดี พ่อก็แนะนำว่าอ๋อแถวนี้เนี่ยให้ทำนี่สิเปิดอพาร์ตเมนต์
อืม
พอเดี๋ยวพอมีโรงงานมากขึ้นปั๊บเนี่ย ก็จะได้มีคนมาเช่าอยู่
ครับ
คุณพ่อเหมือนกับว่าคือคือแกก็อยู่ในวงการนี้แกก็รู้ก็เลยแนะนำไปแบบนี้ ตาขวัญกับลูกชายเนี่ย ก็เลยไปเดินเรื่องขอกู้เงินธนาคารมาทำอพาร์ตเมนต์
อืม ครับ
แต่เวลาผ่านไปเนี่ย คือมันมันมันไม่หวือหวาในแบบที่เขาคาดหวังเอาไว้
อืม
คือไม่พอใจกับ กับกับที่ตัวเองต้องมาเป็นหนี้แบบนี้
ครับ
ก็เลยพาตาขวัญมาด่าพ่อ คือมาต่อว่าต่อคือ สาดเสียเทเสียเลยว่าทำไมทำให้เขาเป็นหนี้สินอย่างนี้ทำให้เขาต้อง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 มีภาระเออต้องกังวล
อืม
นอนไม่หลับอะไรอย่างนี้คือแต่แต่ตอนนี้นะ ปัจจุบันเนี้ยนะทำเลอพาร์ตเมนต์ตรงเนี้ย
ครับ
ดีมากเลยคือมันอาจจะคนไม่เยอะใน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 รุ่นของตาขวัญกับลูกชายของเขาไง
อืม
พอได้รู้เรื่องว่าอ๋อคือที่ดินที่เนี่ยลูกๆเขาได้รู้ว่าที่ดินเนี่ยมีที่มาอย่างนี้เหรอ
ครับ
ก็เลยคิดกันไปว่า เป็นไปได้ไหมที่ตาขวัญเขาอาจจะแค้น คิดว่าถูกหลอกนะ
อืม
ให้มีหนี้สินคือก็ก็ก็คิดกันไปทางนี้
ครับ
ก่อนก่อนตาขวัญจะตายอ่ะแกก็คงจะแบบ แบบทำให้ผีไม่อยู่ที่นี่หรืออะไรลักษณะนี้เป็นคนเรียกผีมาก่อกวนลูกสาวหรือเปล่า
อืม ครับ
คือลูกสาวกลับมาก็เลยเรียกให้มาแก้แค้น ทุกคน แม่แล้วก็ลูกสาวแล้วก็
อืม
อ่าเขยก็เลย ตัดสินใจกันว่าเอางี้ไหม
ครับ
นิมนต์พระมาทำบุญโรงงานกัน
อืม
ผีที่อยู่ที่นี่ก็จะได้อ่ะ
ได้รับ
ไปไปกันสักทีใช่ได้รับแล้วก็ไปไปกันสักที
อืมอืม
แม่เขาบอกว่า พ่อเนี่ยนับถือพระอาจารย์อยู่รูปหนึ่ง
ครับ
ก็เป็นอาจารย์ของพ่อเลยล่ะอยู่ต่างจังหวัดก็เคยเปรยกันไว้ว่า อยากนิมนต์มาทำบุญที่บ้าน
อืม
สักครั้งหนึ่งอยากนิมนต์มาก็ไม่มีโอกาส ก็เลยตกลงกันว่าโอเคถ้างั้นก็นิมนต์ท่านให้มาร่วมสวดด้วยท่านก็รับนิมนต์
ครับ ครับ
แล้วก็มา การทำบุญโรงงานก็ผ่านไป พอสวดเสร็จปั๊บ พระคุณเจ้ารูปเนี้ยก็ไปพรมน้ำมนต์เดินไปดูทั่วโรงงาน
อืม
แล้วก็มานั่งคุย
ครับ
เรียกคุณแม่กับบรรดาลูกๆนะเข้ามาคุยกันหน่อย คุยเรื่องอะไรรู้ไหม โยม
อืม
โยมได้ที่ดินผืนนี้มายังไง
อืม
ทำไมมีของไม่ดีอยู่เยอะแยะเลย
ครับ
แล้วเจ้าของที่ดินที่ตายไปเนี่ยตอนนี้เขาอยู่ที่นี่นะเขาอยู่ที่ดินเนี่ย
อืม
เขาไม่ไปไหนนะเขามาอยู่ที่นี่
ครับ
แม่บอกว่า เจ้าของที่ดิน อ่าชื่อตาขวัญ
อา
หน้ายาวๆ
อา
เขาจะใส่ชุดขาวๆแบบแบบแบบถือศีลอะไรเงี้ยเป็นหลัก
ครับ ครับ
ชอบใส่แว่นดำเพราะตาแกไม่ค่อยดี
อืม
มัดผมแบบนี้ก็มัดมัดมัดจุกผมไว้ด้านหลังพระก็บอกว่าตรงกันนะ พระบอกว่าเนี่ยโยมขวัญเนี่ย
อา
ยืนอยู่ตรงหัวมุมตรงรั้วน่ะที่มีต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นน่ะ
ครับ
ยืนอยู่ในนั้นน่ะตอนสวดรับศีลน่ะยังประนมมืออยู่เลย
อืม
พระก็บอกว่าที่ตรงเนี้ย ทุกท่านพี่แจ็ค
อืม
ที่ตรงเนี้ยเป็นที่ชายธงใช่ไหม
ครับสามเหลี่ยม
ใช่เป็นที่ชายธง
อาอาๆ ครับ
ซึ่งพ่อกับแม่เนี่ยไม่บอกให้ลูกรู้
อืมอืม
เพราะคิดว่าลูกคงไม่เชื่อกันสมัยนี้ไง
ครับครับ
แล้วคิดว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือที่ดินมันเป็นที่สามเหลี่ยมและเป็นชายธงเลย
อืม ครับ
แล้วก็ก็ได้พอพอสังเกตกันก็ได้รู้ว่าถนนเนี่ยที่วิ่งเข้ามาเนี่ย
อืม
มันเป็นถนนตรงเข้ามาถนนวิ่งมาปุ๊บแล้วก็มาทิ่มเข้าไปที่โรงงานเลย
อืม ครับ
พุ่งตรงเข้ามาแล้วเป็นโรงงานแล้วสุดตรงนี้ก็เป็นชายธงเลย
อาๆ
คราวนี้คุยกันก็ยังไม่ได้สรุปอะไรมากก็มีคนงานคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
เดินเข้ามาเอาห่อผ้าเนี่ยมาส่งให้คุณปลา
อืม
แล้วก็บอกคุณปลาว่าเอาให้พระท่านดูนิดนึงว่าคืออะไร
ครับ
ปลาก็แกะห่อออกมา เห็นมีหลายตัวเลยเป็นหุ่นฮะ
อืม เป็นหุ่น
ใช่เป็นหุ่น
ครับ
หุ่นสองคนนะหันหน้าเข้าหากันนะแล้วก็มีสายสิญจน์พันเอาไว้บ้าง บางตัวก็หัวหลุดบ้างบางตัวก็หันหลังให้กันแล้วก็
อาๆ
บางตัวก็พันติดกับเทียนแล้วก็มีเข็มหมุด
ครับ
ปักลงไปตรงอกอะไรอย่างนี้ก็
อืม
คือเยอะเลยนะอยู่ในอยู่อยู่ในถุงผ้า
ครับ
ก็ส่งให้พระท่านดูคนงานก็บอกว่า เนี่ย ขุดดินไปแล้วไปเจออยู่ใต้ต้นไม้
อืมอืม ครับ
ก็เลยไม่กล้าทำอะไรก็เลยเอาห่อไว้แล้วก็วางไว้ตรงนั้นแหละ
อืม
พอพระท่านมาก็เลยเอามาให้ดู
ครับ
พระท่านก็บอกว่า เนี่ยคงเป็นหุ่นที่ทำแล้วที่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 แต่ก่อนอ่ะก็คงจะมีการทำกันพอทำเสร็จปุ๊บพอเสร็จปั๊บก็เอามาฝังดินซะ
อา ครับ
สักพักนะ พอ เห็นพระคุณเจ้าแกก็
อืม
นั่งดูของที่ถืออยู่
ครับ
นิ่งไปแป๊บหนึ่งแล้วก็บอกว่า เนี่ยเมื่อกี้เจ้าตัวเข้ามาบอกว่ากูไม่ได้ทำมึง
ครับ
คือตาขวัญเนี่ย เขามาบอกกับพระคุณเจ้าว่า
อา
ผมไม่ได้ทำ
ครับ
ที่เกิดเรื่องขึ้นที่ในโรงงานเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เป็นฝีมือเขา เพราะเจ้าตัวตาขวัญเนี่ย เห็นว่าไปเอาของที่เขาฝังไว้อะเอามาให้พระคุณเจ้าดูก็เลยออกมาแก้ข่าวให้พระคุณเจ้าไง
ครับ อืม ครับ
เจ้าตัวก็เลยออกมายืนยันบอกว่า ไม่ใช่ ผมไม่ได้ทำอะไรกับเรื่องที่โรงงานนี้
ครับ
แล้วก็บอกด้วยว่าไอ้พวกผีที่พวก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 มันเจอเนี่ย มันเป็นเพราะอะไร
ครับ
บอกเหตุผลด้วยเพราะอะไร คือตอนนี้ทุกคนก็อยากรู้ พระก็เลยบอกว่าเอางี้พระก็รู้แล้วนะเพราะว่าตาขวัญบอกมา
อืม ๆ
พระก็ถามกลับไปที่ยังคุณแม่กับลูกๆเนี่ยบอกว่า โยม โรงงานโยมเนี่ยทำธุรกิจอะไรไหนบอกสิ
ครับ
ก็ตอบกันว่าทำเตาเผาเจ้าค่ะ
อืม
ทุกท่านครับพี่แจ็ค เตาเผาในที่นี้คือเตาเผาศพนะ
อ๋อ เตาเผาศพ
ครับ
อ้อ
พ่อกับแม่เนี่ยทำธุรกิจเตาเผาศพคือโรงงานเนี่ย
ครับ
ลูกค้าก็คือวัด
ครับ
หรือแบบชุมชนที่ซื้อเตาบริจาคให้วัดเขาก็มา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 จ้าง
อืม ๆ
พ่อเป็นคนออกแบบเองเป็นเซลล์เองเสนอราคาเองทุกอย่างเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ให้เด็กที่โรงงานเนี่ยเอาไปติดตั้ง พระบอกว่าไอ้เตาที่ทำขายเนี่ยไม่มีปัญหาหรอก
อืม
แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า ไอ้เตาที่เอากลับมาไงหรือไอ้พวกเตาสำรองนี่แหละตัวปัญหา
อา อา อ๋อโอเค
ทุกท่านนะ
เข้าใจแล้ว คือสมมุติว่ามี มีวัดที่ไหนอยากจะเปลี่ยนเตา
ครับ
เอาเตาใหม่ไป
ครับ
เขาต้องเอาเตาเก่ากลับมา
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
คือคือเวลาเป็นเวลาที่วัดซื้อไปอ่ะ
อืม
เอาไปติดตั้งแล้วอ่ะแล้วเกิดเสียหรือว่าต้องแก้ไขอะไรเงี้ยก็ต้องเอากลับมาซ่อมก่อนในขณะนั้นเนี่ยถ้าจะเผายังไงอ่ะก็ต้องเอาเตาสำรองเนี่ยไปเปลี่ยนให้
อาครับๆครับ อาถูก อา อืม
พอเตาหลักแก้เสร็จแล้วปั๊บก็ไปเอาเตาสำรองกลับมาเมื่อเอากลับมาในแต่ละครั้งเนี่ยพวกคนงานเนี่ย ก็ต้องช่วยกันทำความสะอาดต้องขูดเอาขี้เถ้าออกเศษกระดูกออกอะไรพวกนี้คือ
โอ้ เก็ตแล้ว
บางอย่างไม่ได้มีแค่กระดูกหรือขี้เถ้ากลับมาบางอย่างตามมาด้วย
อืม ครับ ครับ
แล้วทุกท่านพี่แจ๊คลองคิดดู เตาสำรองเนี่ยเอาไปเปลี่ยนมาแล้วกี่ที่
อืม อืม
เผากันมากี่ที่เผากันมากี่กี่กี่ศพแล้ว
เออ แล้วก็เตาสำรองเนี่ยเอาไปใช้ทีหนึ่ง
แล้ว
ผมว่าไม่ได้ใช้แค่แบบวันเดียวถูกไหม?
ใช่ถูกต้องครับผม
อื ม ๆ ๆ
ใช้กันหลายๆเป็นหลักเดือนน่ะ
อื้อฮือ
แล้วที่เนี่ยมีเตาสำรองมีเตาสำรองเนี่ยเอาไว้คอยสับเปลี่ยนกับเตาหลักอยู่หลายเตา
อา อา ๆ
แล้วแล้วแล้วที่มันแหมมันคือมันเหมาะเจาะมากกว่านั้นก็คืออะไรนะ
อา
ก่อนหน้าที่คุณปลาจะกลับมาจากต่างประเทศหนึ่งวันเนี่ย
ครับ
คุณพ่อไปขนเอาเตาสำรองมาไว้ที่โรงงานสองเตา
อืม
ซึ่งเราไม่รู้ไงไอ้สองเตาเนี่ยอย่างที่ว่ามันใช้มานานหรือยังแล้วก็ยัง
อืมอืม ครับ
เพราะว่าคุณพ่อเป็นคนจัดการหมด
อืม อืม
นั่นแหละ
ครับ
พอรู้กันอย่างนี้ปั๊บพระก็เลยบอกว่า
อืม
ที่ทำบุญกันวันนี้ดีแล้วพวกเขาจะได้ไปเกิดไปไปไปที่ใหม่ๆกันรับบุญกันแล้วไม่ต้องมาเร่ร่อนแล้วพระพุทธเจ้ายังบอกอีกว่า
อืมอืม ครับ
ไอ้การที่ลูกชายคนเล็กและคุณพ่อที่เสียไปนั้นเนี่ยมันไม่ได้มาจากสิ่งเหล่านี้หรอก
อืม
มันเป็นเพราะให้ให้คิดว่ามันเป็นเพราะมีเหตุให้ร่างกายต้องแตกดับให้คิดอย่างนี้ให้ทำความเข้าใจอย่างนี้
อืม ครับ ครับ
อย่าไปโทษที่เตาเผาหรือเป็นเพราะตาขวัญเขาเจ้าตัวก็ยืนยันแล้วไม่ใช่ทักไม่ใช่เขา
อืม ครับ
หลังจากเนี้ยก็มีการทำบุญให้กับ
อืม
ผู้ที่ล่วงลับไปโดยผู้แล้วก็ผู้ที่มากับเตาเนี่ยก็ทำบุญกัน
ครับ อืม
บ่อยขึ้น
อืม
โรงงานก็สงบขึ้น
ครับ
มีเห็นบ้างเป็นครั้งเป็นคราวอะไรอย่างนี้
เออ เออ
ลูกสาวกับคุณแม่ก็เลย ลูกเขยเนี่ยก็เข้ามาดูแลเรื่องโรงงานนี้ต่อไป
ครับ อืม
นั่นแหละครับ เรื่องทั้งหมด
คือต้องบอกโอ้โหจะบอกว่าเป็นเรื่องของเตา ถ้าเรามาคิดกันอีกสักตลบหนึ่งนะครับก็คิดว่าเอ้ยการฌาปนกิจแต่ละครั้งเนี่ยก็คือการสวดส่งวิญญาณ
ครับ
ไปสู่ในภพภูมิที่ดี
ครับ
การที่จะมีอะไรบางอย่างที่ติดมากับเตา
ครับ
ผมว่าน่าจะเป็นลักษณะของความรู้สึกทางความเชื่อมากกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วนะคือถ้า
ครับ
ถ้าคนที่ทำงานทางด้านนี้จริงๆเนี่ย เขาอาจจะต้องมีวิธีการแก้เคล็ด เออเขาจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างเพื่อแก้เคล็ดคือเตาอะมันอาจจะไม่มีอะไรหรอกแต่
อืมครับ
มันเพื่อความสบายใจของคนของของคนงานที่เขาต้องทำงานไง มันอาจจะต้องมีการแก้เคล็ดอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ครับ
แต่ผมเชื่อแหละว่า คนที่ถูกฌาปนกิจแบบถูกต้องผ่านพิธีกรรมทางศาสนาทางความเชื่อ
อ่าครับ
ผมว่าเขาไม่ติดมาหรอก แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าจะติดมาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบไหนได้บ้างอันนี้เราก็ไม่รู้
ครับ
ถูกไหมฮะ
น่านั่นน่ะสิ
แล้วก็มันไปผสมปนเปกับเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวเนี้ยเยอะแยะมากมาย
ครับผม ครับ
อย่างที่ พี่มานะบอกแล้วว่าเป็นเพื่อนบ้านคนใหม่ คือเราเราไม่รู้ปูมของเขาหรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างจนกระทั่งไอ้น้ำไอ้น้ำละลายพฤติกรรมเนี่ยมันช่วย
ใช่
ให้เขาได้ระบายบางสิ่งบางอย่างออกมาว่าเฮ้ยเขาเจออะไรมาบ้าง
<laughs> ครับผม ใช่ ใช่
เขาผ่านอะไรมาบ้างอ่ะเรื่องของการไปขวางกรรมนั่นก็ส่วนหนึ่ง ถูกไหมฮะ
ครับก็เป็นไปได้
มันเป็นไปได้หมดมันถ้ามานั่งวิเคราะห์กันจริงๆมันเป็นไปได้หลายๆทางมากแต่ก็พระก็ท่านท่านก็พูดถูกอีกนะว่าบางทีอ่ะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปโทษโชคชะตาโทษเวรโทษกรรมไปซะทั้งหมด
ครับ
เราก็ต้องมองเรื่องของ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอะ อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดถูกไหมฮะ
อ่าอ่าครับ อ่าครับ
เรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่แล้ว
ใช่ อ่าครับอืม
เออนะฮะแต่ฟังเรื่องนี้ก็แบบโห แล้วต้องมาอยู่ข้างบ้านเราบางทีเราก็คิดไงโหเขา <laughs> เตาอะเตาอะเออเตาอะเออเออ
บางทีเราก็ไม่อยากอ่าบางทีเราก็ไม่อยากคิดว่าเอ๊ะแกเอ่อ
เออ
เรียกมาหรือเปล่าเป็นคนเรียกมาหรืออะไร
อืม ครับ
ไม่อยากพูดอันนี้ครับ
มันมันเห็นแล้วมันไม่รู้สึกมันรู้สึกแค่ไม่สบายใจเฉยๆซะมากกว่า เออนะครับได้ครับพี่มานะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะพี่นะ
ครับ ครับผม
และนี่คืออยู่ที่บ้านก็ยังล้างห่างๆกันอยู่เหมือนเดิม
เอ่ออยู่ที่บ้านก็เอ่อกับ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 พี่เขาเหรอครับก็คุยกัน
หมู่บ้านอะหมู่บ้านหมู่บ้าน
อ๋อหมู่บ้านหมู่บ้าน
อืม
หมู่บ้านก็ยังห่างๆกันครับผม
อืมมันก็ยังมีแบบ ตรงนี้มีบ้านตรงนี้มีคนอยู่ตรงนั้นไม่มีคนอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ หลอเป็นส่วนๆ
โอ้โห
อย่างที่มานี่สามหลัง หายไปสองหลัง
อืม อืม
มีหลังหนึ่งแล้วก็หายไปอีกสามหลัง
ก็เหงาเหมือนกันนะพี่นะกลางคืนอ่ะ
ครับผมมันเลยเงียบ
<laughs> มันไม่ได้เงียบธรรมดาเงียบสงบสงบ
โอ้สงบจริงๆ สงบจริงๆพี่แจ็คเนี่ย
เออ
ถ้าพี่แจ็คมาอยู่นะหลับสบายเลย
ครับ ไม่เป็นไรครับพี่ผมชอบอยู่ในที่คึกคักสบายใจกว่า
<laughs> ครับผมครับผม
<laughs> โอเคได้ครับพี่มานะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับพี่
ได้ครับ ครับเช่นกันครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ